Blox Fruits ได้ไหมครับ ที่ผมเคยเล่นไปอ่ะ ใช่ เราอยู่เกาะลิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตี ใช่ครับ เราอยู่เกาะลิง และตอนนี้ผมก็ใช้ผล Rocket ซึ่งมันก็มาถึงความเป็นปัญหาใหญ่ ก็คือมันโดนน้ำปลอมๆได้ มันโดนน้ำที่อยู่ในเกาะที่มันไม่มีลายอ่ะ มันโดนน้ำที่มันไม่มีลายได้ แต่มันโดนน้ำที่มีลายไม่ได้ครับ ผมก็เลยไปดูเรื่องวันพีซมาอีกที แล้วปรากฏว่า มันคือการที่แบบว่าเหมือนเราใช้ผลยางยืดนะแล้วเราว่ายน้ำไม่ได้อะใช่ครับ ซึ่งทำให้ผมมาติดเกาะตรงนี้ ซึ่งพอที่มาสุ่มผลนั่นแหละ แล้วคือไปกินผลด้วยนะเนี่ยผล Rocket อันเนี้ย ผล Rocket จริงๆไม่ได้กินหรอกเราไปนั่นแทน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อ ตกใจหมด ตกใจหมด นึกว่าไม่ได้ เราต้องจำไว้นะว่าห้ามโดนน้ำที่มันมีลาย สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อผลนะก็ไม่ต้องเป็นไร Monkeys ได้แค่2,300 EXP เองเหรอ น้อยอ่ะ ทำไมมันน้อยอ่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันก็เยอะใช่ไหมเปล่าเลยครับ มันน้อยมากเลยนะสำหรับผม เพราะว่าผมต้องใช้นั่นเลยนะ ต้องใช้ต้อง21,000 EXP ในการนั่นเลยนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ปืน Rocket Rocket ของแท้ ใครบอกไม่ใช่ผล Rocket แล้วคือมันยิงออกมาเป็น Rocket เลย <laughs> โทษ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 นายเห็นเมื่อกี้ไหมเอาฆ่าไม่ได้ก็ไม่บอก เออ ลืมไปเป็นโจรสลัดด้วยกันฆ่ากันไม่ได้ นี่แหละเพื่อนที่แท้จริง เออเออเออยิงชาร์จพลังปุ้งโอ้โห เริ่มยิงแม่นแล้ว โดยความที่ผมเป็นมือโปรเรื่องการยิงปืนอยู่แล้วไงในเกมอะแล้วยิ่งมันมีการแบบชาร์จพลังและศัตรูเป็น NPC ด้วยไง ศัตรูเขาแบบเป็น NPC เป็นคอมพิวเตอร์ไง คอมพิวเตอร์ถึงจะฉลาดเรานะ แต่ว่าเราก็มีสมองนะ คอมพิวเตอร์เขาโอ้ย อย่างน้อยเราก็มีสมองนะ คอมพิวเตอร์เขาไม่ได้มีสมอง แต่ว่าเขามีวิธีเล่นที่มันดีกว่าเรา แต่ว่าเรามีแบบว่ากลยุทธ์การเล่น เดี๋ยวนะมันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ มันอันเดียวกันหรือคนละอัน ช่างมันเถอะ โอเคนะครับ โอ้ยโอ้ยติดติดติดวันนี้เราจะมา รีวิวผล Rocket กัน เอาแล้วทำไมไม่เป็นหัวข้อคลิป เออ ลืมเหมือนกัน เฮ้ย เอ้ย ลงไม่ได้ ลงบันไดเขียวสิ ลงบันไดเขียว โอเค เกือบจะทะเลาะกับบันไดแล้ว ว่าแต่ทำไมมันหมุนกล้องแบบอย่างเร็วเลยอ่ะ มันแปลกๆแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เงินเรามี 7,500เราไปซื้อได้อีก เราไปซื้อผล Rocket เฮ้ยอย่าตีดิ ซื้อผล Rocket อีก ซื้อผล Rocket อีก เออไหนๆมันมาตีแล้วแหละฆ่ามันเลยแล้วกัน โอเค ก็ไม่ได้แย่นี่ โอเคนะ แม่มันก็ไม่รู้ว่า จะทำอะไรอ่ะ ก็มันไม่มีอะไรทำ ทำอะไรดี ทำอะไรดีนะเฮ้ยสุ่มผลอีก เฮ้ยลืมไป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 ไม่มีเรือลืมไปไม่มีเรือ อ๋อลืมไปไม่มีเรือ โอเค เกือบตาย เฮ้ยเออเออ เออเออเออ โอเค หมุนเรือ เอาไม่ได้ เอา ไม่ได้อ่ะ อ๋อ เรือต้องซื้อจากเกาะนี้ เรือต้องซื้อจากเกาะนี้ด้วย เหรอ เรือต้องซื้อจากเกาะนี้ ต้องซื้อจากเกาะนี้ก็ไม่บอก เรือฟรี จะใช้เรือ300 บาททำไม แล้วเรือของเราอ๋ออยู่ตรงนี้ มันก็เรือเมื่อกี้ไหมอ่ะ แค่วับตำแหน่ง เรือเมื่อกี้หายไปแล้วเรืออันนี้มา ช่างมันเถอะ เออใช่ มันต้องเป็นเรือของเกาะนั้น ไม่งั้นมันขับไม่ได้ ไม่ดิ ถ้างั้นเราก็เสียเวลา2 เท่าดิ ไม่ต้องไปกังวลมากหรอก มันไม่ได้เหมือนกับตารางหุ้นอยู่แล้วที่เราต้องมานั่งนับ อันนี้เกาเฉยๆนะ ซึ่งจริงๆผมก็เป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งแหละไม่ได้เป็น บัญชีหุ้นอะไรหรอก ทุกคนก็กาวเหมือนกันแหละทุกคนที่ดูช่องผม พูดคุยดูสิ โอ้ปืน ร้านปืนอธิบายอาวุธยิงเร็วซื้อ เฮ้ย item what the fuck พลังปืน what the นี่คืออะไรอ่ะ มันต้อง มีอะไรไหมอ่ะ อันนี้คืออะไร โอ้ย อ๋อมันคือปืนครับ อ๋อ ที่ดีดหนังกระติก ที่ดีดหนังกระติกดีๆนี่เอง ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าใน Blox Fruits มันมีที่ดีดหนังกระติกด้วยแล้วก่อนนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้เดินเล่นเหรอ เฮ้ยก็ดีนะมีเกาะเอาไว้เดินเล่นใน Blox Fruits ด้วย เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยภาพในอนิเมะอ่ะ ไม่รู้ดิ มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่น่าซื้ออันนั้นเลยไม่เป็นไรเงินเรามี 7,000 เอา ไม่เป็นไร หวังว่าจะมาสุ่มผลซะหน่อยไม่ได้สุ่มเลย จริงๆเขาไม่ได้สุ่มนะเขาให้ซื้อเลยแต่ว่าบางอันก็หมดสต็อกไปแล้ว สู้ชีวิตสู้ชีวิต ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันครับ confirm เอาแล้วดันมาเกิดตรงนี้อีก เอาทำยังไงล่ะทีนี้ก็วาวุ่นเลย ร้านค้า โบ๊ท เรือ ฉันต้องการเรือ โอเค ได้ซื้อเรือราคา0 บาท ถามจริง เดี๋ยวนะ มันนั่งได้ด้วยเหรอแต่ว่ามันขับไม่ได้ โอ้ย เวลาใช้ผลมันก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละ ไม่ ได้เป็นปัญหาอะไรหรอกกลัวน้ำกลัวน้ำ คนมีผลกลัวน้ำอยู่แล้ว น่ะ ผลยางยืดของจริงที่ถืออยู่เนี่ยผลยางยืดของจริง <laughs> มาเป็นไม้กับยางยืดเลยทุกคน คลิปนี้ยาวเกิน30 นาทีแน่นอน ใช่ลืมไปว่า EP ถัดไปจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยใช่เพื่อนชื่อ NON 63830 หรือนน63830จริงๆชื่อเขาเขียนว่านอนแต่ว่าเพื่อนอ่านว่านนใช่ครับ เพื่อนประถมเดียวกับผม โอเค ช็อตแรก อ๋อต้องกดครั้งเดียวเหรอไหนเขาบอกยิงเร็วไง มัน cooldown กี่วิเนี่ย cooldown อย่างนาน cooldown อย่างนานอะ นี่มัน cooldown กี่วิกันแน่เนี่ยไออาวุธชิ้นนี้ แต่มันยิงได้โคตรไกลเลยทุกคนดู มันยิงถึงนะแต่ว่าไม่มี damage มันยิงโดนนะใช่ตอนนี้มี damage แล้ว โอ้ย damage ลดแค่54เองเหรอ แล้วเนี่ยดูนะ damage ลด42 40 45บ้าง เนี่ยอันนี้แรงกว่าต้องเยอะเลยใช้อันนี้ดีกว่า และสุ่มผลมันต้องใช้30,000แล้วมันให้แต่ผลกาก ดู อันนี้ ผลปีศาจอันนี้ ผมไม่รู้มันเป็นผลอะไรอะ เดี๋ยวเอามาวาง เอา ผมกดลบผล ช่างมันเถอะมันเป็นผลกาก หรือมันไม่กาก แย่แล้วยังไม่ได้ลองกินอ๋อ มันใส่ไว้ตรงนี้มันใส่ไว้ตรงนี้ จัดเก็บ อ๋อ อันนี้คือช่องเก็บของช่องเก็บของใช่ไหม อ๋อ ก็คือแบบว่า แล้วผล Rocket อันนี้อ่ะ เอ้ามันหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่ในพุ่มไม้ ถ้าเสียงผมง่วงๆก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เพิ่ง 5 โมงเย็นเองผมง่วงแล้ว เล่นเกมทั้งวันเนี่ยก็ง่วง สำหรับใครที่อยากรู้ใช่พูดถึงเล่นเกมสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่า พ่อแม่บอกว่าเล่นเกมแล้วปวดหลังเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกมนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราขดเป็นกุ้งเราเองแหละใครที่รักษาสุขภาพเป็นนะก็จะไม่ขดแล้วพ่อแม่ก็จะไม่ว่านะ แต่จริงๆผมก็ขดแหละ มีโดนว่าบ้างเป็นนิดๆนะแต่ใครโดนว่าเป็นประจำก็อย่าขดล่ะ ใช่ ความรู้นะครับ การเล่นเกมหรือโทรศัพท์เนี่ยมันมีแสง UV ทำให้ตาเราเสียไม่ได้เกี่ยวกับหลังนะส่วนที่เราหลังงอเนี่ยก็แปลว่าเราขดเป็นกุ้งขดเองอย่าขดกันละทุกคนอันนี้เตือนเฉยๆนะแต่ถ้าใครทำเป็นนิสัยแล้วก็ขดไปเหอะมันเป็นนิสัยแล้วแก้ไม่ได้จริงๆนิสัยบางนิสัยมันก็แก้ได้แหละ จริงๆผมกาวอะ ทุกครั้งอะ เดี๋ยวนะมันต้องยิงให้โดนแบบตรงกลางจุดเป๊ะเลยถ้า นี่ผมก็ยิงโดนแล้วนะมันต้องใกล้ขนาดไหน อะไรวะ อ้าว ตอนแรกก็ไม่ค่อยกลัวหรอกครับแต่ตอนหลังนี่แหละกลัว กลัวแบบโคตรกลัว ความชำนาญอันนี้เท่าไหร่ เฮ้ย ผมใช้ได้แค่อันเดียว skill อะ แต่ skill มันเท่นะ ทุกคนแต่ skill มันเท่ครับผมใช้ดาบคาตานะคู่ดีไหมแล้วที่จับมันก็เท่แต่ว่านี้ดาบอีลอนมัสมันเท่กว่าผมจะใช้ดาบอีลอนมัส ไม่ดีดาบอีลอนมัสมันดู ไม่ค่อยเท่เลยอะ แต่ว่าผมคิดว่า ดาบอีลอนมัสเนี่ย มันก็มี damage ที่โคตรแรงเลยนะครับ ใช่มันสุดจะแรงเลยแหละเอา อ๋อ ผมลืมเปลี่ยนจุดเกิด ผมลืม set point checkpoint ผมลืม checkpoint ที่นี่ ใช่เวลาเรากด quest นะมันก็จะไปนี่ set home point ตั้งจุดเกิดไว้ที่นี่ ยอมรับตั้งจุดเกิดที่นี่แล้ว ใช่ครับมันง่าย และคุณก็ต้อง กด เลิกทำ เอาจริงๆเหรอเขาให้ผมเดินข้ามเกาะเนี่ยนะทั้งที่ผมไม่มีเรือ เฮ้ยตกใจหมดคืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวหลบไป <laughs> บอกแล้วไงว่าหลบไปฉันจะใช้ผล หลบไป นี่คืออะไรอ๋อ เฮ้ยผลปีศาจ อ๋อ ผลปีศาจเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ พลังผลปีศาจจับเกตดิ เฮ้ยผมได้ผลปีศาจฟรี เฮ้ยผมได้ผลปีศาจฟรีจากที่ไหนไม่รู้ เขาบอกว่าฉันขโมยผลปีศาจนายไปถ้างั้นนายก็ตายซะ เฮ้ยไอ้นี่มันถึกอะ แกตายแน่ จริงๆผมจะไม่ได้ฆ่าเขาหรอกนะแต่ว่าขู่เฉยๆเฮ้ยผมคิดถึงเพื่อนผมว่ะ คือเพื่อนผมเนี่ยเขาจะหนีเล่นหนีผมไง เขาจะให้ผมไล่ฆ่า เพื่อนผมจะเป็นทหารเรือ ไม่เพื่อนผมสุ่มเลือกไม่ใช่เหรอบางทีก็เป็นทหารเรือบางทีก็เป็น บางทีก็เป็นทหารเรือบางทีก็เป็นโจรสลัด เดี๋ยวนี้ลิ้นพันนะครับผมเนี่ย ยืนยัน จริงๆ quest เนี่ยจริงๆคลิปนี้มันก็อาจจะไม่ถึง30นาทีที่ผมบอกก็ได้เพราะว่าความจำผมจะเต็มแล้ว ไม่ดิเดี๋ยวนะเขาไม่ได้บอกว่า ผมขโมยผลไป แต่เขาบอกว่า ฉันไม่มีผล เนี่ยแกอยากโดนใช่ไหม แกโชว์เทพใช่ไหม น้ำเจอไฟ น้ำเจอไฟเป็นไงล่ะ อยากน้ำเจอไฟน้ำเจอไฟน้ำเจอไฟ <coughs> double triple ปีบปั๊บปุ๊บปีบปั๊บปุ๊บปีปีปบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปีปีปบปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปีปบปั๊บปุ๊บปีปบปั๊บปุ๊บปี ปีปบปั๊บปุ๊บปีปบปั๊บปุ๊บปีปีปบปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ ใช่ครับเพลงชื่อว่า Test เป็นเพลงที่โหดกว่า tutorial 100เท่าแต่มาก่อน tutorial 1ปี ไม่ถึง1ปีด้วยซ้ำดิ เพลงที่มันมาก่อน tutorial อะ แต่ว่ามันเป็นเพลงที่ก่อนที่ Girlfriend จะออกมานะ นี่แกคิดว่า แกโหดที่สุดใช่ไหมในสำนักน่ะ แกเจอฉัน กระเด็นกันเลยทีเดียวงานนี้ เฮ้ยเพื่อนนายก็ได้ผลจ้า โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ฉันคิดว่า <laughs> เยี่ยม ฉันคิดว่าเยี่ยม นักล่าฆ่าหัวถูกใจสิ่งนี้ ฉันจะฆ่าแก เอ้าทำไมแกไม่โดน damage นะแต่โดน damage จากผลของฉัน เดี๋ยวนะมันไม่ โอ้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  กิบไก่ละ เฮ้ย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 รอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแกไปกดใครมา แกไปกดใครมา แกไปกดใครมา ไปกดใครมาห้ามบอกก่อน กิบไก่ละ วิ่งสิครับรออะไร เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ ผล Rocket ถึงจะยิงไม่โดนแต่ มันจะสู้ลิงได้เหรอเพื่อน เจอฉันไหม โอ้ย ขี้เกียจอัดคลิปและ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบ โอ้ย Holy shit Jesus Christ โอเค เฮ้ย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  ฉันกำลังอัดคลิปอยู่นะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอผลเขาขอผลเขาขอผมเดี๋ยวผมจะ drop ผลให้เลิกจัดเก็บ แล้วผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้ขอผลเหรอ ได้ขอผลขอผลขอผล วาง เขาเป็นนักล่าค่าหัววางวางวางเดี๋ยววางให้ ฉันวางไม่เป็นอะโทษทีนะ จะไม่ฆ่าฉันใช่ไหมเนี่ย เขาไม่ฆ่าก็ดีละ Stop only เดี๋ยวนะมันวางยังไงก่อน พลังผลปีศาจวาง Cannot drop บอกฟุต ผมวางไม่ได้ เขาไม่ให้ผมวางแบบมันบังคับว่า ห้ามวาง ไม่รู้ทำไมนะ จัดเก็บ เออ ยังไงต่อ ก็คือผมกินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย นี่คือมันเป็นผลล็อกเหรอใช่ไหม เนี่ยอันนี้เขาขึ้นว่า common blox fruit ปีบปั๊บปีบปีบ เพราะว่าผมน่าจะสู้บอสได้แล้วแหละ ในโลกเนี่ยผมจะลองไปสู้บอสดู สำหรับผมบอสน่าจะอ่อนไปเลยแหละ สำหรับผมที่ไปโลกที่ตัวธรรมดามันแบบ เก่งกว่าบอสในโลกนี้อะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เพื่อนคนคนนี้เขากำลังสู้กับบอสอย่างเมามันโอ้โห บอส skill โคตรแรงโอ้โหบอสเดินติดต้นไม้เดี๋ยวโอ้โห โอ้โห skill พลังโคตรโกงนะครับ โอ้โหดูนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บอสก็ใช้ท่าจัดเต็มนะครับโอ้โห ผู้หญิงคนนี้ซัดบอสกระจุยนะครับ เปิด PVP ใน3 2 1โอเค ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เขากำลัง ใช้บอสในการฟาร์มนะครับผมว่าไอ้ ชิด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเลเวล20น่าจะอ่อนดอยเฮ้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 ยน่าจะอ่อนดอยไปเลยผมว่าน่าจะอ่อนดอยไปเลยกอริลลาเนี่ย ใช่มันอ่อนจริงเรื่องเลือดนะแต่เรื่องโจมตีนี่แรงกว่าที่เกาะ3อีกนะ เหมือนว่าผมย้าย โอ้ยอย่าตีฉันเพื่อน โอ้ ฉันอยากเจอนักล่าค่าหัวคนนั้นจังเลย ผมจะจ้างเขาสัก 4,035 บาทเพื่อที่จะไปฆ่าไอ้ผู้หญิงคนนั้น โอเค3 2 1ปุ้ม กระเด็นกันทีเดียวเลยอ่ะ ผมใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีในการฆ่ามังกี้1ตัว และนี่คือ การรีวิว ผล Rocket ของผมที่ผมเพิ่งซื้อใหม่ๆจริงๆคลิปนี้ก็อัดไว้นานแล้วแหละแล้วผมก็ได้รู้ว่าเสียงพากย์ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยดีผมก็เลยเอามาพากย์ใหม่นะ จริงๆก็คลิปนี้ตั้งแต่ตอนที่ ผมเพิ่งนั่นนะ ส่วนคลิปแรกที่ผมเล่น Blox Fruits ใหม่ๆเนี่ย อันนั้นก็เป็นคลิปเก่ากว่านี้อีก แล้วผมก็เอามาพากย์ใหม่ไง จริงๆผมเคยเปิดช่องเก่าแบบลับๆนะเว้ย แล้วแม่ผมก็ไม่รู้ และช่องนั้นก็ล่มไป เพราะว่าใครก็ไม่รู้มาแบนผม เพราะว่าผมไป react หนังเลือดสาดไง แล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี เขาก็เลยแบนผม และช่องผมก็ปลิว แล้วพอผมมีเครื่องนี้เนี่ย ผมก็เลยสร้างช่องอีกช่องหนึ่ง จริงๆ มันก็เป็นเครื่องเดียวกันกับที่ผมสร้างช่องเก่าหรอก ช่องเก่านั้นอย่างกากอะ เปิดมาเกือบ 1 เดือนได้แค่หนึ่ง sub เอง ไม่รู้ใครเป็นคน sub และผมก็ไม่มี FC ด้วย จริงๆ ก็มีแหละ คนที่ผมทำ Q&A ไป สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ การรีวิวผล Rocket ของผมนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่หัวร้อนมากเลย ตายเยอะสุดด้วยในรอบปีนี้ แบบว่าเป็นอะไรที่โคตรทุกข์ทรมานนะ ตายสามครั้งในหนึ่งคลิปเนี่ย bye bye นะครับ ว่าแต่เราอัดคลิปมาต้อง 26 นาทีแล้ว เกือบจะ 30 นาทีแล้ว bye bye เย้